นะครับ ผมบอกง่ายๆนะครับ ผมบอกเทคนิคง่ายๆ ถ้าคุณอยากได้กำไรเท่าไหร่นะครับ อยากได้กำไรหลักไหน เอาทุนมาหลักนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้เล่นหมดนะ ไม่ได้แนะนำให้เล่นหมด แต่ว่ามันจะช่วยคุณเนี่ยเดินเงินได้ง่าย โอเคนะ ครับผมก็วันนี้จะมาสอนเทคนิคนะครับ อ่านเขาไพ่สำหรับใครที่อยากชนะเกมบาคาร่า อยากชนะหรือว่าอยากได้กำไรเยอะๆต่อวันนะครับผมควรดูคลิปนี้ฮะ ผมจะสอนวิธีการเล่นและวิธีการเดินเงินนะครับ ห้องนี้ก็ออกแบบปิงปองนะครับผม ห้องนี้ออกแบบปิงปองนะฮะ เห็นไหมครับว่าตอนเริ่มเนี่ยดูจากกราฟใหญ่นะครับ ช่องที่สองมันออกแดงน้ำเงินแดงนะฮะ แล้วก็ออกเบิ้ลน้ำเงินไปสองครั้งนะฮะ ผมขอใส่ไปที่ banker แล้วกัน ลองเล่นไปเบาๆก่อน สามหมื่น บาทนะไม้นี้ ลองเล่นไปเลย สามหมื่น บาท ผมผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพื่อนๆนะฮะที่ชอบการเสี่ยงดวงหรือว่าชอบเล่นเกมบาคาร่านะครับ ถ้าคุณอยากชนะจริงๆ คุณต้องดูเขาไพ่เป็นนะครับ เขาไพ่คืออะไรครับ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์การออกของห้องนั่นเอง เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ผมดูจากกราฟช่องที่สองมันออกน้ำเงินไปสองครั้ง แล้วผมก็ตามกราฟเลยช่วงแรกที่มันเล่นมานะฮะ มันออกสลับ ผมก็ใส่ไปที่แดง เห็นไหมครับ สุดท้ายเนี่ยผมบวกมาได้เลยแบบง่ายๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลย เห็นไหมฮะ แค่เราใช้สมองและใช้มือเรานะฮะ ในการอ่านกราฟไพ่นะครับสำหรับใครที่อยากได้เทคนิคนะ การอ่านเขาไพ่ทั้งเจ็ดวิธีนะครับ สามารถแอดไลน์มาขอผมได้นะครับ ไม้นี้ก็ใส่ไปที่ player ครับผม สามหมื่น บาทเหมือนเดิมฮะ ค่อยๆเล่นไปครับสำหรับคนที่มีทุนมากทุนน้อยนะครับ คุณไม่ต้องซีเรียส คุณค่อยๆเล่นไปครับผม ปั้นทุนหลักร้อยเป็นหลักพัน หลักพันเป็นหลักหมื่นครับ หลักหมื่นแล้วค่อยไปเป็นหลักแสน สำคัญครับผม มีวินัยเล่นบวกแล้วก็ถอนฮะ อย่าไปฝืนเยอะฮะ เริ่มสำหรับบางคนนะที่เล่นมาช่วงแรกเนี่ยบวกบวกบวกนะฮะ หลังๆมาโตเริ่มกินคืนเสียไปสองไม้สามไม้ติดเนี่ยคุณควรเลิกแล้วนะครับผมถอนไปได้กำไรมากน้อยไม่เป็นไรขอให้บวกดีกว่าลบครับ โอเคผมก็ใส่ตามไปเหมือนเดิมครับผม banker หน้าไม้นี้ สามหมื่น บาทครับ มาดูกันว่าทุน หนึ่งแสน บาทของผมเนี่ยวันนี้จะปั้นไปได้เท่าไหร่สำหรับใครที่มีทุนเยอะเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงนี้นะฮะ ก็คือว่าถ้าเราเสียนะครับ เราจะสามารถมีเงินทบได้อีกนะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกัน โอเค ฝั่งเราสี่แต้มนะครับ อื้อหือ ฝั่งนู้นเจ็ด ยังไง โอ้โห เราจั่วแม่นกว่าครับผม แปดหลังฮะ เหยียบหัวกินไปหนึ่งแต้มครับผม เหยียบหัวกินไปครับหนึ่งแต้ม นั่นแหละ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังใช้โปรแกรมสูตรอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าโปรแกรมสูตรเนี่ยไม่มีจริงนะฮะ ตามเซียนตามคนที่เล่นตามคาสิโนจริงๆนะครับที่เขาเล่นเป็นอาชีพหรือว่าเล่นจนมีเงินมีทองหลักล้านนะครับผมเขาไม่มีใครหรอกครับมาใช้สูตรบาคาร่าใช้เทคนิคเดียวครับคือเทคนิคการอ่านเขาไพ่ถ้าคุณอ่านเขาไพ่ไม่เป็นแสดงว่าคุณเนี่ยเสียไปแล้วนะครับผมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสียของคุณเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเหมือนคุณเอาเงินไปหวานเล่นนะครับผม เอาเงินไปหวานทิ้งเล่นนะ โอเคครับฝั่งนู้นเจ็ดแต้ม โอ้โหอย่างเฮงครับผมอย่างเฮงฮะเพราะว่าห้องนี้ครับผมก็ออกตามกราฟเลยครับออกสลับแบบปิงปองนะน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงอะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยไม่ต้องมีสูตรไม่ต้องมีอะไรเลยแค่เราเนี่ยเข้าใจในเขาไพ่นะครับเข้าใจในเขาไพ่ยังไงเนี่ยคุณได้มากกว่าเสีย การเล่นบาคาร่าคุณไม่จำเป็นต้องแทงให้ถูกทุกไม้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องแทงให้ถูกทุกไม้ถ้าคุณไปเน้นแต่ตรงนั้นคุณจะหัวเสียผมรับประกันหัวเสียแน่ๆอยากได้คืนอยากชนะแบบนี้ไม่จำเป็นฮะ คุณอยากชนะชนะแบบนี้ก็พอเล่นให้ได้มากกว่าเสียครับ คือการอ่านเขาไพ่นั่นแหละแล้วก็วิธีการเดินเงินครับ แล้ววิธีการเดินเงินเล่นให้ได้มากกว่าเสียเอากำไรจากมันก็พอโอเคฝั่งนู้นสองแต้ม อือหือเป็นไงครับนี่แหละคือวิธีการอ่านเขาไพ่ ถ้าคุณอยากอ่านเป็นเนี่ยสามารถมาศึกษากับผมได้ผมสอนฟรีนะครับมีรูปภาพพร้อมคำบรรยายผมจะเขียนกำกับไว้ว่าถ้าห้องเขาไพ่เป็นแบบนี้คุณควรเล่นแบบไหนเดินเงินยังไงโอเคนะครับ มา วันนี้พงก็ ไม้นี้กลัวว่ามันจะเบิ้ลนะฮะกลัวมันจะเบิ้ลเห็นไหมครับตามกราฟเนี่ยมันจะมีออกน้ำเงินสองครั้งนะฮะ ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นแดงสองครั้งหรือเปล่าไม้นี้ก็เลยขอใส่ไปเบาๆละกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ การเล่นเนี่ยคุณได้มาติดๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทุ่มตลอดเพราะการไพ่เนี่ยมีเปลี่ยนนะฮะ มีเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้ว โอ้โหเรายังตั้งแต้มได้สูงอีกนะบวกมีเลยครับ มีมีเพิ่มนะครับมีเพิ่มมีลดนะฮะเงินไม่จำเป็นต้องรีบครับ สำหรับใครที่แทงไม่โดนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะฮะอย่าเพิ่งหัวเสียคุณค่อยๆเล่นไปค่อยๆเดินเงินไปนะครับ โอเคครับ ในเมื่อกราฟมันยังเป็นเหมือนเดิมผมก็กล้าใส่ไปครับผม สามหมื่น บาทไม้นี้ อ่าถ้าคุณถามว่าหลายๆคนนะครับถามว่าทำไมเราต้องอ่านเขาไพ่เป็นอ่าผมถามกลับกันอยากชนะไหมล่ะ <laughs> อยากชนะก็ต้องรู้ทันเกมครับ ถูกไหมถ้าสมมติว่าคุณอ่าอ่านเขาไพ่ไม่เป็นเท่ากับว่าคุณเนี่ยใช้ดวงสุ่มเล่นนะฮะใช้ดวงสุ่มเล่นแทงน้ำเงินมั่งแดงมั่งแทงแบบมั่วๆไม่รู้การคาดคะเนนั่นแหละคือคุณเสียแน่นอนแบบนั้น ไม้นี้เราโดนเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะว่ากราฟเนี่ยมันจะเป็นแบบปิงปองแล้วก็มีออกไพ่คู่บ้างนะฮะคือน้ำเงินสองแต้มเออไม่ใช่น้ำเงินออกสองครั้งนะครับออกเบิ้ลๆแต่ว่าห้องนี้เนี่ย มันออกน้ำเงินสูงสุดแค่สองครั้งตอนนี้มันก็น่าจะสลับไปแดงครับผมขอทบเงินเลยหกหมื่นบาท นี่แหละคือวิธีที่คือวิธีการนะฮะที่เหล่าคาสิโนคือคนที่เล่นเป็นอาชีพนะครับเขาใช้เทคนิคนี้เทคนิคเดียวนะไม่มีหรอกครับสูตรบาคาร่า มันเป็นโปรแกรมที่ดึงคนเข้าไปเล่นนะฮะ ตามคลิปที่ว่าแม่นๆน่ะคุณลองให้เขามาเล่นสดดูผมว่ายังไงมันเล่นไม่จริงแบบนั้นหรอก นะ มาดูกันครับว่าการอ่านเขาไพ่ครั้งนี้มันจะได้หรือเปล่า โอ้โหฝั่งนู้นบอก <laughs> โอเคครับผมเปอร์เซ็นต์กินมีสูงก็บวกมาครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ดูการเล่นของผมนะครับถามว่าทำไมผมถึงกล้าเล่นเยอะกล้าทบเงินนะครับเพราะว่าเรารู้ครับผมเราดูเขาไพ่เป็นเราก็จะกล้าเดินเงินนะฮะสำหรับคุณถ้าคุณดูเขาไพ่เป็นคุณจะปั้นเงินได้ง่ายมากนะครับผม มาศึกษากับผมได้นะครับ ก็ทักมาครับผมทักไลน์มาเสือพงเป็นคนตอบเองนะครับ เป็นคนตอบเองอยากได้เทคนิคเล่นแล้วเสียเล่นจากที่อื่นมาแล้วเสียนะครับสามารถมาขอเคล็ดลับกันได้นะ ตอนนี้ก็มีกำไรทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับไม่รวมกับ สามหมื่น ที่เราลงไปนะฮะ มาแปดตั้งฮะ เปิดเบ้ง เราเจ็ดครับผมเราเราเจ็ดฝั่งนู้นหกนะครับจากทุน หนึ่งแสน บาทเห็นไหมครับเราขึ้นมาทั้งหมด สามแสนหกพันห้าร้อย บาท นี่ไงฮะถ้าเราดูเขาไพ่เป็นเรากล้าเดินเงินเราเล่นแบบมั่นใจเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเราจะหาไม่ได้ยากเลยกับเกมบาคาร่านะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่หลายๆคนนิยมนะฮะ มันเล่นง่ายครับผมเล่นง่ายได้เร็วแล้วก็เสียเร็วด้วยถามว่าทำยังไงให้เราไม่เสียเร็วล่ะหนึ่งครับวิธีการดูห้องสองวิธีการเดินเงินครับผมและสามครับผมวิธีการอ่านเขาไพ่ ถ้าเขาไพ่มาแบบนี้เราจะได้รู้ครับผมว่าเราควรจะแทงแบบไหนต่อ และไพ่ควรจะไปเป็นแนวทางแบบไหนนะฮะ โอเคฝั่งนู้นปอกเก้าครับผม ออกน้ำเงินเบิ้ลอีกแล้วออกตอนนี้มันจะเป็นแบบสองตัดหนึ่งนะครับไพ่สองตัดหนึ่งนะ แดงสองแดงหนึ่งลูกน้ำเงินสองลูกแดงหนึ่งลูกก็น้ำเงินสองลูกนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับผมว่าน้ำเงินเนี่ยมันออกไม่น่าจะเกินสองลูกนะ จากกราฟห้องที่ออกมานะครับนี่คือวิธีการอ่านเขาไพ่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ใส่ไปที่แดงเลยครับผม หกหมื่น บาท ใส่ไปที่แดงเลยครับ หกหมื่น บาท วันนี้ก็ตั้งเป้าไว้นะครับผมเรามาหลักแสนครับผมกำไรก็หลักแสนก็กำลังก็กำลังโอเค เห็นไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณสามารถหาเงินได้เยอะนะฮะ ออกสามลูกติดเลยฮะน้ำเงินรอบนี้ออกสามลูกติดเลยนะ จะมังกรหรือเปล่าจะมังกรหรือเปล่าขอดูนิดนึงนะฮะ เพราะว่าห้องนี้ไม่เคยมีมังกรมาเลยนะ ห้องนี้ไม่เคยมีมังกรมาเลย อ่ะโอเคครับผมทบไปนะฮะตามมังกรไป เก้าหมื่น บาทครับ สำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับผมเวลามันกอกเบิ้ลเบิ้ลแบบนี้นะฮะสามครั้งติดหรือว่ากำลังจะติดมังกรคุณไม่ต้องตกใจครับผมมีทุนน้อยก็ใส่น้อยตามมังกรได้ครับ ลองตามไปดูแต่ว่าระวังมังกรตัดนะ อื้อหือฝั่งฝั่งนู้นคิดว่าจะป๊อกอีกเรียบร้อยครับผมเห็นไหมฮะนี่แหละถ้าคุณอ่านเขาไพ่เป็นครับสุดท้ายเนี่ยคุณจะกล้าเดินเงินกล้าทบเงินครับกลับขึ้นมาเป็นสามแสนเหมือนเดิมครับผมรวมทุนรวมกำไรหนึ่งแสนบาทนะ ตอนนี้กำไรก็อยู่ที่ สองแสนหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สองแสนหกพันห้าร้อย บาท คุณไม่จำเป็นต้องไปใช้พึ่งโปรแกรมสูตรนะครับคุณเชื่อผมครับผมคุณใช้สมอง ใช้สมองใช้ฝีมือของคุณนี่แหละ มันจะทำให้คุณเนี่ยบวกแบบยั่งยืนประสบการณ์นี้จะอยู่กับคุณตลอดชีวิตนะครับอยากได้เทคนิคอยากศึกษาเข้ามาขอผมได้ นะครับผมเสียเวลาเรียนรู้นิดเดียวครับผมทำรูปพร้อมคำประกอบเรียบร้อยละเห็นไหมฮะป๊อกแปด ติดมังกรจริงๆด้วยก็คือตามไปได้แบบง่ายๆนะค่อยๆตามไป นั่นแหละฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาจะสี่แสนแล้วนะ รวมทุนรวมกำไรนะฮะกำไรกลมๆก็ตอนนี้สามแสนบาทนะครับ เรามาด้วยทุนหนึ่งแสนนะฮะ นี่นะครับมังกรเนี่ยถ้าคุณจะตามคุณตามได้ครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องตามเยอะแบบผมก็ได้ สำหรับคนที่มีทุนหรือว่าบวกขึ้นมามีทุนน้อยทุนมากนะฮะบวกขึ้นมาขนาดนี้แล้วผมแนะนำให้เลิกนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอมาเล่น ตั้งเป้าสูงหน่อยนิดนึงแล้วกันเล่นไปด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไวไปครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูเขาไพ่ไม่ถนัดนะฮะ ฝั่งนู้นคิดว่าป๊อกเก้าเบ้ง <laughs> ห้าแต้มครับผมเราฝั่งนู้นขอบไปดิเออเรียบร้อยครับผมฝั่งนู้นจั่วสิบนะไม่มีแต้มนะไม่มีแต้มนะ เราบวกมาเลยครับตอนนี้นะครับจากทุน หนึ่งแสน บาทขึ้นมาทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ ตามมังกรครับผมวันนี้ขอตามมังกรไปเลยในเมื่อเขาไพ่มาแบบนี้ขอตามไปฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะฮะสำหรับคนที่อยากตามมังกรนะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะแบบผมนะฮะค่อยๆเล่นไปค่อยๆเดินเงินไปครับ ไม้ไหนมั่นใจก็ทบหนักนะ ไม้ไหนน่ามั่นใจก็ทบหนัก ไม่จำเป็นต้องเดินเงินหนักแบบผมนะครับผม พอดีว่าบวกมาเยอะครับ <laughs> บวกมาเยอะก็เลยกล้าเล่นนะ โอ้ยเราสามแต้มนะฮะฝั่งนู้นบอลขอบคนละใบไปดิเออตามปากเลยขอบไปดิไป โอ้ยสี่มาครับผม ไม่เป็นไรฮะ สังเกตว่าได้ว่าผมเนี่ยจะไม่ซีเรียสตอนที่ผมแทงพลาดนะฮะแต่ผมจ่ายเขาไพ่ต่อ ผมจ่ายเขาไพ่ต่อ แดง มันน่าจะออกเบิ้ลอีกหรือเปล่าปะใส่เศษไปนะครับเก้าหมื่น ใส่เศษไปเก้าหมื่นการพนันอย่าไปเล่นเยอะฮะแทงไม้ละเก้าหมื่นพอ ไป ไปเลยครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเสือพงด้วยนะครับ จะมีเทคนิคการอ่านเขาไพ่เทคนิคการเดินเงินเทคนิคการเลื่อนห้องมาสอนเพื่อนๆตลอดนะครับ สามารถกดไลค์คอมเมนต์ได้ว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนออกมานะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคก็อย่างทุกคลิปครับผมฝากเงินเล่นเสร็จปุ๊บก็ อัดคลิปเล่นให้เพื่อนๆดูนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะว่าเขาไพ่เนี่ยมันเริ่มจอกเบิ้ลละ ผมก็ตามเขาไพ่เลย เล่นไปบวกมาอีกแล้ว ป๊อกแปดครับผมสบายฮะ ไปไม้นี้ไม่ค่อยมั่นใจขอสายไปสักสามหมื่นพอนะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่อยากอ่านเขาไพ่เป็นอยากได้เทคนิคการอ่านเขาไพ่จากผมนะครับ ผมตอบเองครับ สามารถแอดไลน์มาขอกันได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์นะครับผมของเสือพงเนี่ยไว้ใต้คลิปเลย นะครับ อยากเข้ากลุ่มนำเล่นก็แอดมาได้ครับผมมาเล่นด้วยกันฮะ เว็บที่ผมเล่นอยู่ก็ฝากถอนโอเคครับผมเร็วมั่นคงฮะ ไม่มีการแบบ โอ้อ้อนต้องอ้อนวอนเป็นชั่วโมงเป็นวันนะฮะกว่าจะถอนได้ฝั่งนู้นหกแต้มฮะเรียบร้อยครับผมเราเรียกเก้าเข้านะเราเรียกเก้าเข้านะครับผมจากทุน หนึ่งแสน บาทขึ้นมา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ก็ ตอนนี้ ห้าแสน แล้วก็ โอเคฮะขอเลิกแล้วกันนะ ขอเลิกแล้วกันเพราะว่าเขาไพ่มันเริ่มจอบแบบเบิ้ลๆไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนกราฟอีกหรือเปล่า นี่แหละครับเทคนิคง่ายอยากชนะเล่นแล้วได้แล้วก็เลิกครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ